ไหนหนัง สาม ดี ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี โรงเรียนบ้านไหนหนัง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านไหนหนังมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียน มีคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความพอเพียง และจิตอาสา ซึ่งวิธีการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้นั้นคือ กระบวนการ สตาร์ท ขั้นที่หนึ่ง สวอต ร่วมศึกษาปัญหาโดยการสำรวจสภาพปัญหาด้านคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน ขั้นที่สอง ทีม ร่วมสร้าง ร่วมวางแผน ร่วมแก้ปัญหา วางแผนการจัดสรรหาเครือข่าย การร่วมมือการแต่งตั้ง คำสั่งการดำเนินงาน กำหนดปฏิทินการทำงาน วิธีวัดประเมินผล ขั้นที่สาม Action ร่วมลงมือทำ โดยทุกคนทำตามหน้าที่และแผนที่วางไว้ สำหรับคุณธรรมของคุณครูนั้นคือ โครงงาน เช้านี้ที่หน้าเสาธง สำหรับนักเรียนนั้นทำโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน ชั้นอนุบาลสาม โครงงาน หนูน่ารัก รู้รัก มีวินัย และเล่นดีมีความรับผิดชอบ ชั้นป หนึ่ง อนาคตสดใสได้ด้วยการออม ชั้นป สอง ของหายได้คืน ชั้นป สาม ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน ชั้นป สี่ สมบัติของคนดี ชั้นป ห้า ทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ ชั้นป หก รองเท้าเข้าที่ ชั้นม หนึ่ง เพื่อนช่วยเพื่อน ชั้นม สอง จิตอาสา ชั้นม สาม สภานักเรียน ขั้นที่สี่ Reaction ร่วมทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษาไหนหนัง สาม ดี ขั้นที่ห้า Take Part Development ร่วมยินดีทำรายงานสรุปผล นำเสนอโครงงานในรูปแบบต่างๆ มีการเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียน และเผยแพร่ไปยังโรงเรียนที่ใกล้เคียง อีกทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงาน ผลที่ได้รับ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน มีคุณธรรม สอง ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจ ต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านไหนหนัง มีความเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู นักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งร่วมกันกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน ดำเนินงานตามขั้นตอนที่วางไว้อย่างเป็นระบบ มีการสื่อสารที่ดี และมีการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน กุญแจแห่งความสำเร็จนั้นคือ ความร่วมมือของทุกภาคส่วน การสร้างแรงจูงใจให้เกิดความภาคภูมิใจในการสร้างสรรค์ความดี ผลลัพธ์ที่งดงามคือ โรงเรียนบ้านไหนหนัง สาม ดี ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี